ก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ในเกมไรเดอร์บ็อก หรือไรเดอร์เวิลด์ รับเงินมาเรื่อยๆ ซึ่งตอนนี้อะนะ ใช่ ผมมีทั้ง โอดิน แล้วก็โอจาเซอร์ไว ซึ่งวันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันจะลงอะไรดี นะ เพราะมันมีแต่ดัน อ่ะมันมีคนคอสเพลย์เป็นโอ๊ตด้วยแล้ววะเนี่ย เจ๋งว่ะ น่าจะลงดันดีเอ็นเอ้ย บอลลักเข้าแล้วแหละโอ้ ผมต้องจัดการโอจาอยู่ไหนอะ แค่โอจาอยู่ไหนอะครับผมก็จะได้ของตกแต่ง ซึ่งมันนั่นแหละ ชาติไหนปีไหนมันจะเริ่มวันนี้ เงียบ เงียบเหงา เงียบเหงาเหลือเกิน ไม่มีใครลงบอสรันเลยเหรอวะเนี่ยยอดเลยอะ มันไม่มีใครลงบอสรันเลย ยอด โอเค กดตรงโลกระจก แค่นั้นแหละ โอเคผมก็กลับมาแล้ว ทีนี้ก็พร้อมตีอูจาอยู่ไหน แล้วก็เปิดด้วยไฟนอนเป็นโต ซอสไปโต โอจา โอจาอยู่ไหนไม่น่าจะห่วงนะ แค่ไม่ เออมันก็พูด โอเคเลือดไม่รีก็ถือว่าดี แค่ของตกแต่งนี่แบบ ก็ยากแล้วอะ แล้วทำไมมันฮิวช้าแปลกๆวะ มันช้ามากเลยนะ โอเค ตายสักทีโอเจอ น่าใช้โอดินไม่เออ จะบอกให้ผมเป็นดีเคทไวโอเลนแล้วนะ หมอเลยโคตรตึง มั้ง ตึงละมั้ง แค่มั้งนะ อันนี้แค่มั้งนะ เฮ้ยเอาจริงๆนะมันอยู่ในบอสรัดนี่มันหิวช้ามากเลยนะ มันหิวช้าจริงๆนะผมบอกให้ มันหิวช้าแบบโคตรช้าเลยอะ เออ มันช้า ทีนี้แหละก็พร้อมบวกแล้ว ไม่ไหวใช้อาร์พิสดีกว่า แค่นี้ก็น่าจะพร้อมบวกแล้วบายเลย อาร์พิส เอ้ยมันเก่งเกิน มันเก่งเกินไป เราต้องสู้ได้สิ เราอย่าไปยอมแพ้อะไรง่ายๆ จริงไหมทุกคน โอ้ ผมก็เก่งเหมือนกันนั่นเนี่ย ตีเลือดมันถึงครึ่งหลอดแล้วเนี่ย โอจายุนนี้ ร่างอุตส่าห์ทำร่างเซอร์วาตั้งนาน แต่ดันกาก เพราะของอะไม่ดี ของมันกาก ยอมรับไม่ได้เองต้องตาย เดี๋ยวตัดไป โอ้ย โอ้ย เออไม่ไหว ไม่ไหว เกือบแล้ว เกือบแล้ว โอ้ย เกือบตายแล้ว ถ้าเลือดไม่เยอะพอนี่ตายไปนานแล้วนะเนี่ย กล่องอาหาร อาหาร ตีตั้งนานไม่ตาย โอ้โห มันจะ <sighs> ตายอยู่แล้วเชียว ทำไมวะ ทำไมอะ ดวงเรากากขนาดนั้นเลยหรือ ก็นั่นแหละผลสรุป ก็ช่างมัน สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย